ผมก็อยู่ในหน้าปกของผมนะครับ คือสงสัยว่าผมมาทำเรื่องเกมก็คือ ผมเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ใช่ครับ ผมเปลี่ยนแนวบ้าง ผมจะเล่นเกม Roblox ให้ทุกคนดูบ้างนะครับ นี่แหละครับเกม Roblox ของผม พอดีบ้านผมอาจจะมีเสียงรถเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค Roblox อีสานโหลดนานที่ไหน นะคะช่องผมได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะ นะครับ จากแซซี่เนี่ย แต่ทุกคนก็ยังจะพิมพ์ได้อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้กันนะ แต่ให้พิมพ์ชื่อใหม่ผมดีกว่า ขึ้นต้นใน HRK ก็ได้ครับ นั่นแหละครับ HRK หรือไม่ก็ไปดูในช่องผม ว่าถ้าใครอยากให้ผมเปลี่ยนมาชื่อเดิมก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เกม Blox Fruits มีเพียบเลยนะครับ เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับผม กลับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ Blox Fruits ที่นี้ก็รอนะครับ รอเข้าเกมได้เลย ถ้าใครอยากเล่น Blox Fruits บ้างก็ทนเล่นหน่อยนะครับ แรกๆก็จะดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อย ถ้าหลังๆมาแล้วคุณมีผลปีศาจดีๆเนี่ย ก็จะสนุกได้นะครับ ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ จนเวลผม330กว่าผมจำไม่ได้แล้วที่เหลือ เอาละนะเอาโลข้อมูล นี่ เป็นโจรสลัด นี่ครับนี่ของผม ค่าพลังงานผมไม่ได้ค่อยอันดับปืนนะครับ ผมไม่ได้ค่อยดับ แต่ผมแค่จะเอาไปพังป้อมที่เพื่อนผมบอกนะครับจะตี รับ quest นะครับ นี่ รับ quest ถ้าใคร มาไกลกับผมแล้วก็ได้เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ฮาคิ โดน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  yes yes เจ็บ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  เจ็บ ตายแล้วนะครับ คือคนสงสัยว่าผมไม่ใช้ skill เหรอ ผมมี skill ตั้งเยอะ ไม่เป็นไรครับ ผมลุยเดี่ยวได้แบบไม่ต้องใช้ skill เลย ถ้าใครอยากให้ผมใช้ก็ตามใจนะครับ บางทีผมก็ใช้ครับเวลาเลือดเหลือน้อยๆแล้วสู้ใครไม่ได้อย่างเช่นตอนนี้เลย อย่างน้อยก็ศัตรูครับ ไปไหนละ อ๋อ นี่เลือดเท่ากันหมด เอาละหัน ทำไม่ตาย ฮ่าฮ่า อันนี้ผมเปิดฮาคินะ ที่จริงไม่สีดำเป็นสีนี้ นี่ดาบคู่ใจ อันนี้คือดาบแห่งสามดาบ ใส่ฮาคิไป นี่ผมซื้อวาร์ปมาด้วยนะครับ นี่โคตรเท่ และมอนในตัวนี้เวลาถ้าอยู่บนภูเขาไฟตรงนั้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม ภาพมันดูมืดๆอ่ะเอาก็ปรับแสงเต็มแล้วนี่ ลาวาตรงนี้โดนไม่ได้ครับ โดนเลือดจะลดครับ ผมใช้ผลแสงผมบินเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีผลแสงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ผลแสงก็ได้นะ เหมือนคนนี้เขาหาเรื่องผมอะครับ เออใช่ครับ คนนี้เขาหาเรื่องผม ไปดิครับ ไปดิครับ ผมไม่กลัวอะไรอยู่อะ ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว มาเท่าละครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปบนนั้น เนี่ยทุกตัวในนี้ก็ประมาณนี้เลย ผมแดง ใส่ฮาคิทุกตัวฮะ ในด้านล่างคือ ทำไมทุกบางตัวไม่ใส่ฮาคิ ด้านล่างบางตัวก็ไม่ใส่ฮะ แต่นี่แชมพูตัวนี้กับตัวนู้นนะฮะ ไม่ใส่ มันก็จะตีแล้วค่ะว่าผลแสงสายโลเกียฮะ ต้องใช้ฮาคิ เอาแล้วนะฮะ โอเค สวยปะผมเอาดาบมาทำไมในเมื่อผมก็มีแล้ว มาเท่ๆเฉยครับ นี่ใส่ฮาคิ ไม่ใส่นี่หว่า ตี ใจเย็นโฟกัสเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุมมาดิ ลุมมาดิครับลุมมาดิครับ ตุ้ม มาแล้ว หรือถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับผมในนี้ก็ตามใจครับ ชื่อผมก็ประมาณ โอเค เวลอัพแล้ว อันนี้คือผมสุ่มผลแสงแล้วได้ซ้ำนะ คือผมมาจากกระเป๋าไม่ได้ฮะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปรอโลก ผมไปโลก2ก่อนนะฮะ นี่ ครับ แล้วก็อัพดาว โอ้ ตัว ไปไหนละ นะครับนะ ท่านนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ขอบคุณครับ